ของป้าเดือนยอดวิวบ่ถึงแสนกว่าสิได้ก็จั่งซี้ล่ะ เบิ่งแหน่ตั้งแต่ได้ปีกายก็ได้สองเที่ย ปีนี้หัวแต่ได้เที่ยเดียวเนาะปีนี้ เพราะว่ายอดวิวเราบ่ถึงเด้ ขนาดเฮ็ดคลิปหลายๆ ยังได้บ่หลายเนาะ มันสิเป็นจั่งซั้นน่ะ คันเราได้ เราลงคลิปใดเราก็ปังคลิปนั้นนี่ โอ๊ย บ่ว่าตั้งแต่นั่นล่ะแหม ได้เงินคู่เดือนคู่เดือนน่ะ ได้เดือนละหลายซ้ำ คันคลิปบ่ปังก็ลางเทื่อ ลงไปบ่มีคนเบิ่งจั่งซี้ เราก็บ่ได้เงินเดะล่ะ บ่แม่นว่าสิได้ตลอดเดะ คลิปเราบ่ปังเราก็บ่ได้ เราก็ค่อยค่อยคืบค่อยคลาน ก็คือของป้าเดือนจั่งซี้ ค่อยคืบค่อยคลานไปจั่งซี้ แต่ว่าก็ได้อยู่ แฮ่งได้ช้า คันคลิปเราบ่ปังได้อยู่ แฮ่งได้ช้า เว้าเรื่องได้มันได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าแฮ่งได้ช้าเท่านั้นล่ะพี่น้อง คันคลิปปังอันนี้ คนมาเบิ่งหลายๆ ก็ได้ไว คันคลิปปังเท่าใดแฮ่งได้ดี คันคลิปบ่ปังก็ โอ้ย บ่ได้ง่ายแล้วเนาะ สิเป็นจั่งซั้นล่ะ คันยอดวิวถึงแสนก็สนุกเอาเงินโพดแล้วเนาะ ยอดวิวบ่ถึงแสนก็บ่ได้เงินง่ายแล้ว คือจั่งป้าเดือนจั่งซี้ล่ะ บ่ได้เงินง่าย ปีนี้ว่าแต่ได้ หว่างเดือนสิงหา เบิ่งแหน่ ปีนี้ว่าแต่ได้เงิน สั่วสิได้พอ 100 เหรียญ ผู้เขาเจ้าเฮ็ดคลิปปังนั่น คลิปเดียวเขาเจ้าก็ได้แล้ว 100 เหรียญน่ะ แค่ 100 เหรียญน่ะ คลิปปังก็ได้แล้ว 100 เหรียญพี่น้องเอ้ย คลิปเดียวก็ฟันเงินบักหลาย คันคลิปปังๆ นี่ โอ้ย ได้ลองคลิปปังคลิปเดียวนี่ ตาสว่างเลยล่ะ เอา ป้าเดือนบ่ได้ อันนั้น ป้าเดือนไปเบิ่งคลิปอันสั้นลาว บางคลิปก็ได้บ่ อันคลิปสั้นยังบ่ทันได้ บางคลิปก็บ่ทันถึงหมื่นอยู่ ป้าเดือนไปเบิ่ง บ่ทันได้ไปเบิ่งเบิดซุคลิปเนาะ คันไปเบิ่งเบิดซุคลิปยังค่อยสินั่นได้ คลิปสั้นนี่ก็เฮ็ดเงินดี เฮ็ดหนึ่งคลิปสั้นคนก็ได้เงิน แต่ว่าได้คลิปสั้นบ่ได้คือคลิปยาวปานใดดอก คลิปยาวสิได้เงินหลายกว่า คลิปยาวได้เงินหลายกว่า สมมุติว่าเราเฮ็ดคลิปยาวลงจั่งซี้ 4 นาที แล้วก็ 8 นาที 10 กว่านาทีขึ้นไป 10 14 12 13 10 8 9 จั่งประมาณนี้ คันคนไปเบิ่งเราเป็นแสน เป็นแสนจั่งซี้ เราได้เงินหลาย เราได้เงินหลาย คลิปยาวจากคนเบิ่งเป็นแสนๆ ได้เงินหลาย คันเราเฮ็ดคลิปบ่ปัง เราก็ไลฟ์สดจั่งซี้ล่ะ ไลฟ์สดได้เงินหลาย เดือนเคยไลฟ์สดเทื่อหนึ่งได้ตั้งว่า 10 เหรียญ 10 เหรียญก็เป็นเงินเท่าใดล่ะ 10 เหรียญนั่น อันก็เป็นเงิน 300 กว่าบาท คลิปหนึ่ง 300 กว่า ไลฟ์สดบ่อยๆ จั่งซี้ล่ะ ไปนั่นก็ขึ้นไลฟ์สดประจำเลยล่ะ บ่เซาจักเทื่อ ตอนเฮ็ด อัน เซาอยู่พักหนึ่งอยู่ เซาอยู่พักหนึ่งอยู่ตอนนั้น ประเด็นก็เลยมาขึ้นไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ใหม่ตลอดเลยบัดนี้ ไลฟ์ ถ้าที่แรกก็ไลฟ์เอาเป็นชั่วโมงล่ะ หลังจากนั้นมาก็ลดลง ลดลง ก็เหลืออยู่น้อยลง น้อยลง เหลืออยู่ 20 นาทีแหน่ อันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ ประมาณนั้นล่ะ ก็ลดลง แต่ว่าขึ้นบ่อยๆ เอา เพราะว่าเฮาบ่ให้มันขาดเด้ คันพออันยูทูบนี่นะ คันว่าเฮาเฮ็ด สมมุติว่าเฮาเฮ็ดครบปีแล้วจั่งซี้ ชั่วโมงมันก็ลด เฮาก็ต้องเอาเติมชั่วโมงไปไว้ บ่ให้ชั่วโมงเฮาลด บ่ให้อัน มันสิเป็นจั่งซั้น ยูทูบลดบ่ได้เด้ เฮาต้องเติมชั่วโมงไว้เรื่อยๆ เอา เติมชั่วโมงไว้ บ่ซั้นบ่ได้ เฮามาขึ้น ซั่วสิไลฟ์ใหม่ ซั่วสิอันเอาชั่วโมงกลับคืนมาตั้ง 4,000 ชั่วโมง บ่แม่นน้อยๆ บ่แม่นเที่ยวๆ เนาะ ซั่วสิได้ โอ้ มันยากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เดือนถึงขึ้นบ่เซาจักเทื่อน่ะ ขึ้นไลฟ์เอาชั่วโมง เพราะว่าช่วงนี้เขาดันไลฟ์สดเด้ พี่ยูเขาดันไลฟ์สด ห่าลางหม่องนี่ อันเขาเอิ้นอันอิหยังล่ะ เขาเอิ้นอันลมบนน่ะ ห่าลางหม่องลมบนมาดันซอย เห็นบ่ ผู้ลางคนลมบนมาเป็น 4,000 5,000 เป็น โอ้ย เป็นหลายก็มี นั่นล่ะเขาเอิ้นลมบน